ไรเซกหรือว่า Astalos เป็นหนึ่งใน 4 มอนสเตอร์เรือธงของ Monster Hunter Cross และ Monster Hunter Double Cross และก็เป็นอีกหนึ่งในมอนสเตอร์ที่มีหลายคนชื่นชอบด้วยรูปลักษณ์และดีไซน์ที่ดูเท่และดุดัน และสำหรับ Monster Ecology ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไรเซกตัวนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง อีกทั้งยังมีเพจ Facebook สามารถตามไปกดติดตามกันได้ ไรเซกนั้นเป็นสายพันธุ์มังกรบินขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณเนินเขาในภูมิภาคอันโคริส ส่วนชื่อของมันนั้นเนี่ยมาจากคำว่าไรที่แปลว่าสายฟ้า บวกกับคำว่า insect ที่หมายถึงแมลง ดังนั้นแล้วเนี่ยรูปร่างของไรเซกถึงแม้ว่ามันจะเป็นสายพันธุ์มังกรบิน แต่ลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแมลงที่มีความสามารถในการใช้ไฟฟ้า ตัวของมันนั้นเนี่ยจะมีเปลือกที่แหลมคมสีทองและดำซึ่งจะให้ความรู้สึกที่ดูดุดัน อีกทั้งยังมีหางสองแฉกที่มีลักษณะเป็นง่ามออกมาอีกด้วย บริเวณหัวของมันนั้นเนี่ยจะมีหงอนที่เหมือนกับใบมีดขนาดใหญ่ติดอยู่ ปีกของมันนั้นมีขนาดใหญ่ หนังปีกนั้นเนี่ยก็จะมีลวดลายคล้ายกับปีกของแมลง แล้วก็มีท่วงท่าในการบินคล้ายกับผีเสื้อ ซึ่งถ้าเกิดจะดูแค่เพียงภายนอกแล้วจะพบว่ามันช่างงดงามมากเลยทีเดียว ส่วนทางด้านสมาคมนักล่าเนี่ยได้ทำการเรียกมันว่ามังกรสายฟ้า เนื่องจากที่มันสามารถที่จะใช้ไฟฟ้าในการโจมตีไปในรูปแบบต่างๆได้ รูปร่างที่งดงามตามธรรมชาติของมันนั้นเนี่ยช่างตรงกันข้ามกับนิสัยของมันโดยสิ้นเชิง โดยพื้นฐานแล้วไรเซกนั้นเป็นมอนสเตอร์ที่มีความดุร้ายเป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากครั้งที่มันยังเป็นตัวอ่อน เนื่องจากไรเซกนั้นเนี่ยจะไม่ทำการเลี้ยงดูลูกของตัวเองที่ฟักออกมาจากไข่ และจะทำการปล่อยตัวอ่อนเหล่านั้นให้ดูแลตัวเองตั้งแต่เกิด ดังนั้นพวกมันจึงมีลักษณะนิสัยที่ดุร้ายที่มาจากความสิ้นหวังที่ผลักดันให้ปกป้องตนเองตั้งแต่ยังเล็ก ดังนั้นเนี่ยมันจึงมองทุกสิ่งที่เข้าสู่อาณาเขตของมันเป็นศัตรูและโจมตีแบบไม่เลือกหน้า ถึงแม้ว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์มังกรบินขนาดใหญ่ก็ตาม และถึงแม้ว่าศัตรูจะยอมถอยแล้วก็ตามแต่พวกมันเนี่ยก็จะไม่ยอมปล่อยผู้ลุกรานไปอย่างง่ายๆและจะทำการติดตามอย่างไม่ลดละ และในบางครั้งเองแม้แต่สายพันธุ์เดียวกันกับมันเองก็สามารถที่จะตกเป็นเป้าในการโจมตี และถ้าเกิดไรเซกหิวมากๆเนี่ยก็อาจจะกินพวกเดียวกันเองได้อีกด้วย มีการพบเจอโดยบังเอิญจากการบุกโจมตีใส่ดอสลันพอสอย่างไร้ความปราณี ซึ่งโชคร้ายที่ย่างก้าวเข้าไปในเขตแดนของมัน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรายงานว่ามันบุกโจมตีใส่ราชาแห่งท้องฟ้ารีโอเรอุสที่บินอยู่บริเวณใกล้เคียงอีกด้วย ดังนั้นแล้วการมีอยู่ของไรเซกนั้นไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อฮันเตอร์เพียงเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมอนสเตอร์ประเภทอื่นๆอีกด้วย และว่ากันว่าเมื่อมันเริ่มอาละวาดก็จะสร้างความเสียหายซึ่งจะทำลายความสมดุลของระบบนิเวศโดยรอบลง และเพราะความอันตรายเช่นนี้ มันจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างว่ากบฏสายฟ้าหรือจอมอันธพาลแห่งท้องฟ้าอีกด้วย โดยปกติแล้วมักจะเป็นตัวผู้ที่จะก่อให้เกิดความเสียหาย ในขณะที่ตัวเมียนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้รับการยืนยันสักเท่าไหร่นัก ไรเซกนั้นเนี่ยมีปีกขนาดใหญ่ที่มีการพัฒนาอย่างน่าทึ่งเป็นอย่างมากในหมู่สายพันธุ์มังกรบิน และมีความสามารถในการต่อสู้กลางอากาศเทียบเท่าได้กับรีโอเรอุสหรือว่าเซเลกิออสเลยทีเดียว และนอกจากนี้ปีกของมันนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้เพียงแค่ในการบินเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เป็นอาวุธในการโจมตีได้ มันสามารถที่จะใช้ปีกโจมตีด้วยการตะครุบหรือสะบัดเพื่อใช้ในการฟาดฟันได้ ซึ่งก็เป็นรูปแบบการโจมตีที่หาได้ยากในสายพันธุ์มังกรบินนี้ นอกจากนี้ปีกของมันเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติในการชาร์จไฟฟ้าและในบางครั้งก็สามารถที่จะทำการสั่นไหวเพื่อสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้อีกด้วย ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สร้างขึ้นนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตโดยรอบ คลื่นนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้ลันโกสตาช็อตตายได้ และมันก็ได้ใช้ความสามารถนี้ในการล่าเหยื่อที่เป็นแมลงนั่นเอง กรงเล็บที่แหลมคมได้รับการวิวัฒนาการที่ไม่เหมือนใคร โดยจะมีลักษณะที่แหลมและก็งุ้มลง ซึ่งใช้เป็นอาวุธในการโจมตีต่อศัตรูได้เป็นอย่างดี เปลือกที่ปกคลุมร่างกายของมันนั้นเนี่ยมีความคมพอที่จะทำให้เหยื่อได้รับบาดเจ็บได้เพียงแค่สัมผัสถูกเท่านั้น และหางของมันเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาให้มีรูปร่างเป็นง่ามคล้ายกับกรรไกร ซึ่งสามารถที่จะใช้แทงหรือว่าจับศัตรูได้ ดังนั้นไรเซกจึงสามารถถือได้ว่าเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์มังกรบินที่สามารถใช้ทั้งร่างกายเป็นอาวุธได้เลยทีเดียว นอกจากนี้อวัยวะสร้างพลังงานที่มีอยู่ในแต่ละส่วนของร่างกายของมันเนี่ยก็ยังสามารถสร้างพลังงานที่มีพลังเทียบเท่ากับสายฟ้าได้ นอกจากนี้ไฟฟ้าของไรเซกนั้นจะแตกต่างกับมอนสเตอร์ที่มีความสามารถในการใช้กระแสไฟฟ้าตัวอื่นอย่างชัดเจน เนื่องจากแสงของไฟฟ้าที่เรืองแสงออกมานั้นเนี่ยจะมีสีเขียว มันสามารถที่จะปล่อยไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติเฉพาะเช่น ลมหายใจสายฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าที่วิ่งบนพื้นดินที่มีทิศทางในการวิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มาก กระแสไฟฟ้าจำนวนมหาศาลที่มันกักเก็บเอาไว้ในร่างกายนั้นเนี่ยสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ หินที่เปลี่ยนสภาพไปเนื่องจากกระแสไฟฟ้านั้นเนี่ยสามารถที่จะพบเห็นได้ง่ายในพื้นที่ที่มีไรเซกอาศัยอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นความสามารถของไรเซกที่ได้กล่าวไปก็ยังคงไม่น่ากลัวเท่ากับความสามารถที่แท้จริงของมัน ซึ่งสถานะพิเศษนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่าสภาวะประจุ โดยไรเซกนั้นจะทำการสร้างพลังงานโดยการสั่นหัว ปีกและหางของมัน ซึ่งก็จะเป็นการทำให้รู้ถึงสถานะการชาร์จไฟของมันนั่นเอง ในขณะนี้แต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยจะทำการชาร์จกระแสไฟฟ้ามหาศาลเอาไว้ ลักษณะของชิ้นส่วนทั้ง3ที่มีประจุไฟฟ้านี้อยู่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงปกติ ซึ่งจะส่งผลให้การโจมตีโดยการใช้ชิ้นส่วนทั้ง3นั้นเนี่ยมีพลังเพิ่มมากขึ้น งอนที่อยู่บนหัวของมันเนี่ยจะทำการขยายตัวขึ้นและมีเส้นสีเขียวเรืองแสง ส่วนตาของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเรืองแสงเช่นกัน ลมหายใจที่ปลดปล่อยออกมานั้นเนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นและมีการกระจายที่กว้างขึ้นอีกด้วย นอกจากนั้นพลังงานไฟฟ้าที่ทำการปลดปล่อยออกมาจากทางหงอนของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับดาบสายฟ้าขนาดยักษ์และใช้ในการโจมตีได้ กรงเล็บปีกและหนังปีกทั้งหมดของมันเนี่ยก็จะเปล่งแสงสีเขียวสวยงามและถ้าหากถูกรบกวนก็จะเกิดไฟฟ้าช็อตในบริเวณนั้นได้อีกด้วย หางของมันนั้นเนี่ยจากเดิมที่แยกออกเป็นง่ามก็จะขยายออกเป็น4ส่วนและเปล่งแสงสว่างไสว และไม่เพียงแค่ใช้หางในการแทงเหยื่อโดยตรงเพียงเท่านั้น มันยังสามารถที่จะแทงลงพื้นและถ่ายกระแสไฟฟ้าแรงสูงไปยังบริเวณรอบๆได้ และเมื่อทั้ง3ส่วนนี้เปลี่ยนเป็นสถานะการชาร์จพลังของไรเซกนั้นเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น สายฟ้าที่ปลดปล่อยออกมาจากทั้งตัวของมันสามารถที่จะแผ่ไปได้ทุกทิศทุกทาง แต่ถึงอย่างไรก็ตามส่วนที่มีการเก็บประจุไฟฟ้านี้ก็ยังคงเป็นดาบสองคมที่เสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบจากภายนอก หากมันได้รับการโจมตีมากเกินไปสถานะการชาร์จก็จะถูกปลดออก ซึ่งก็จะคล้ายกับกระแสไฟฟ้าลัดวงจร และนอกจากนี้ก็ยังได้รับการยืนยันอีกว่าหากมันเหนื่อยล้าแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถรักษาสถานะการชาร์จได้และกลับคืนสู่สภาวะปกติทันที ไรเซกนั้นเนี่ยยังมีนามที่2ของมันที่ถูกเรียกว่าเซเดนชูไรเซก หรือว่า Boltreaver Astalos โดยคำว่าเซเดนชูนั้นจะหมายถึงผู้ครอบครองสายฟ้าสีฟ้านั่นเองครับ โดยเจ้าเซเดนชูตัวนี้เนี่ยเกิดมาจากไรเซกที่มีอวัยวะในการสร้างพลังงานไฟฟ้าที่พัฒนามากเกินไปนั่นเอง มันจะเก็บกักพลังงานไฟฟ้าจำนวนมากในระดับเดียวกับสถานะการชาร์จ ดังนั้นเนี่ยยามปกติร่างกายของมันจะทำการเปล่งแสงสีเขียวออกมา ร่างกายของพวกมันนั้นเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวทั่วๆไปเกือบ2เท่า และก็มีขนาดงอนที่ใหญ่กว่าปกติ รูปลักษณ์โดยรวมเนี่ยยังคงเดิมแต่ว่าจะมีความดุดันมากขึ้น และถึงแม้ว่ามันจะมีพลังงานไฟฟ้ามหาศาลอยู่แล้วก็ตาม แต่ถ้ามันต้องต่อสู้กับศัตรูเนี่ยมันก็จะทำการสร้างพลังงานตามพฤติกรรมดั้งเดิมของมัน จนกระทั่งมันสะสมพลังงานจนเกินขีดจำกัด และในที่สุดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะการชาร์จประจุไฟฟ้าสีฟ้า ซึ่งจะเริ่มปล่อยสายฟ้าที่ส่องแสงสีฟ้าซีดบริเวณรอบๆตัวของมัน ดังนั้นตัวของมันจึงถูกมอบนามที่2ให้ว่าผู้ครองสายฟ้าสีฟ้านั่นเอง แต่ละส่วนที่กลายเป็นสีฟ้าโดยประจุไฟฟ้านั้นเนี่ยมีพลังเกินมาตรฐานของไฟฟ้าทั่วๆไป ดังนั้นการโจมตีทั้งหมดของมันจึงมีพลังในการทำลายล้างที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Lightning Blade หรือว่าดาบสายฟ้าที่เกิดจากการฟาดหงอนที่มีประจุไฟฟ้ามหาศาลลงมาเหมือนกับการเหวี่ยงดาบนั้น มีพลังในการทำลายล้างที่สูงมาก และนอกจากนี้ การเคลื่อนที่ของมันเนี่ยก็ยังคงน่าทึ่งอีกด้วย ความสามารถด้านการเคลื่อนไหวที่มากกว่าตัวปกติทั่วไปนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มันมีพลังในการโจมตีสูงกว่าตัวทั่วๆไป และเหนือสิ่งอื่นใด ความสามารถในการบินของมันนั้นเนี่ยสูงเอามากๆ โดยปกติแล้วบรรดาไรเซกเองก็มีความสามารถในการบินที่สูงอยู่แล้ว จึงสามารถกล่าวได้ว่ามันน่าจะเป็นสายพันธุ์มังกรบินที่มีความสามารถในการบินสูงที่สุดในขณะนี้ และนอกจากนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันคุ้นเคยกับความรุนแรงของสายฟ้าที่มีการปลดปล่อยออกมาตลอด ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่ามันจะโดนแสงแฟลชมันก็จะไม่เสียสมดุลและบินต่อเนื่องไปได้ และนอกจากนี้มันยังคงเชี่ยวชาญในการสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แข็งแกร่ง โดยใช้เปลือกที่พัฒนาแล้วที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างเต็มที่ สนามแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นมานี้จะถูกเรียกว่า Super Electromagnetic Sphere ซึ่งจะทำการดูดทุกอย่างที่อยู่ใกล้ให้เข้ามาอยู่บริเวณแกนกลางได้ ถึงแม้ว่าความน่ากลัวและความทรงพลังนี้จะทำให้มันดูอันตราย แต่ก็ดูเหมือนว่าพลังที่มากมายของมันจนเกินไปนี้เนี่ยจะกลายเป็นภาระให้กับตัวของมันเอง ส่วนที่ทำการรักษาประจุนั้นเนี่ยกลับมีความอ่อนแอ มันจึงไม่สามารถที่จะต้านทานการโต้กลับของเหล่าฮันเตอร์ได้มากนัก และยังรับความเสียหายได้โดยง่ายกว่าปกติ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าพลังงานของมันก็จะไม่ได้ลดลงเหมือนกับตัวปกติเลย นอกจากนี้หากความเหนื่อยล้าสะสมจนถึงขีดจำกัดของมันแล้วล่ะก็ ความรุนแรงของกระแสไฟฟ้าที่สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆเกิดการสงบลงชั่วคราว ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยจะมีการยืนยันว่ารูปลักษณ์ของมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนกับตัวมังกรไฟฟ้าทั่วๆไปนั่นเอง และด้วยความที่ว่ามันมีพลังในการต่อสู้ที่ท่วมท้นเกินกว่าสายพันธุ์ปกติไปมาก ทางสมาคมนักล่าจึงได้ทำการกำหนดมาตรการพิเศษในการออกล่า ดังนั้นหากไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จะไม่สามารถออกล่ามันได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของมังกรไฟฟ้าไรเซก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปนั้นเนี่ยอยากจะให้เป็นตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ